Round one, fight! Two, fight!
สิ่งที่อยู่คู่กับนักเล่นเกมไม่ว่าจะทุกยุคทุกสมัยนั่นเองครับไม่ว่าเราจะเล่นเกมเกมไหนเกมเก่าเกมใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าใครหลายคนก็ต้องเป็นเหมือนกันนะครับว่าจะต้องหาหนังสือมาคอยอ่านหรือคอยดู guideline กันอย่างแน่นอนครับแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยแต่เราจะมาพูดถึงยุคก่อนนะครับว่าเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าใครหลายคนก็ต้องคอยมองหานิตยสารเกมไว้คอยอ่านเป็น guideline อย่างแน่นอนครับนั่นก็คือ GAMEMAG กับ MEGA นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง topic นี้กันเลยดีกว่าว่าหนังสือเกมนิตยสารเกมที่อยู่คู่กับคนไทยมาเกือบ ยี่สิบ ปี นั่นก็คือ MEGA GAMEMAG นั่นเองนะครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง
สวัสดีครับ
gotuck Story นะครับผม tucky กับนาย
ตาต่อนะครับ
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนิตยสารเกมเก่าที่เรียกว่าคู่ครองสำหรับคนคอเกมมาตลอดเกือบ ยี่สิบ กว่าปีนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะถ้าเป็นพูดถึงนิตยสารเกมที่แบบว่าครองใจเกมเมอร์มาตลอดเกือบ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยผมต้องยกให้สองค่ายนี้ในดวงใจครับนั่นก็คือ GAMEMAG กับ MEGA นั่นเองนะครับ
ที่แบบว่าทำนิตยสารออกมาแข่งขันกันแบบสูสีกันมากๆแล้วเนื้อหาแต่ละเล่มก็จะมีจุดเด่นจุดขายจุด pattern แต่ละอย่างที่แบบเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเลยก็ได้ว่าได้เนาะ
ใช่ครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะนั่นก็คือหนูหน่อย .com นั่นเองนะครับ
หนูหน่อย .com นะครับ
หนูหน่อย .com นี่คือเป็นเว็บไซต์บริการการเช่าหนังสือการ์ตูนทางออนไลน์นะครับเป็นการบริการที่เรียกว่าสะดวกสำหรับในยุคปัจจุบันมากๆนะครับไม่ว่าเราจะอยากอ่านการ์ตูนที่เป็นยอดฮิตมากน้อยขนาดไหนเนี่ยเชื่อได้ว่าหนูหน่อย .com มีสนองความต้องการของเราอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นพันธสัญญา Neverland Attack on Titan Record of Ragnarok หรือไม่ก็การ์ตูนเรื่องดังต่างๆครับมีหมดเลยนะครับไงก็เข้าไปสมัครเว็บไซต์กันเยอะนะครับที่หนูหน่อย .com หรือไม่ก็ตามลิงก์ทางด้านล่างที่ผมเขียนไว้ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับส่วนการบริการเช่าหนังสือการ์ตูนของหนูหน่อย .com ก็ยังเป็นการบริการบางพื้นที่ครับก็สามารถเข้าดูในรายละเอียดในเว็บไซต์กันได้เลยนะครับถ้านึกถึงการ์ตูนเช่าต้องนึกถึงหนูหน่อย
ต้องนึกถึงหนูหน่อย
.com
.com
นิตยสารที่ผมจะมาพูดถึงครับนั่นคือส่วนตัวผมเองเนี่ยมีความผูกพันกับ GAMEMAG มาอย่างยาวนานครับนี่คือจะเป็นแบบที่ผมสะสมไว้ให้คือจริงๆอะผมมีไม่ต่ำกว่าโอ้โหหลายร้อยเล่มมากๆนะครับไม่ต่ำกว่า
เป็นเป็นเป็นลังอ่ะเป็นลังอ่ะ
เป็นลังครับแต่ว่าถ้าหานี่คือต้องใช้เวลาเป็นวันอย่างแน่นอนครับตอนนี้มันก็ โอ้โหปี สองพันเก้า มันก็ล่อไปห้าร้อยกว่าเล่มเข้าไปแล้วครับอย่างเล่มเนี้ยอย่างเล่มนี้เลยนะครับเป็นเล่มฉบับปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับก็ลองคิดดูกันมันเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
ตอนนั้นราคาที่เล่มเท่าไหร่นะเล่มละยี่สิบห้าใช่ไหม
ราคาสมัยนั้นราคาเล่มอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับก่อน
ยี่สิบห้าสมัยก่อนนี่ถูกโคตรแพงเลยนะ
ถือว่าแพงนะครับสำหรับนิตยสารเกมต้องบอกก่อนนะมันเป็นความผูกพันสำหรับคอเกมเมอร์คอเกมยุคนั้นจริงครับเพราะว่าต้องนึกถึงนะว่ายุคก่อนเนี่ยเวลาเราจะเล่นเกมอะไรเงี้ยเล่นเกม Play หนึ่ง Play สอง Super Family อะไรพวกเนี้ยเราไม่สามารถเล่นเกมโดยใช้บทสรุปได้นะครับไม่สามารถที่จะเปิดดู YouTube ตอนนั้น YouTube ยังแบบเรียกว่ายังไม่เกิดเลยดีกว่าใช่ไหม
ตอนนั้นตอนนั้นเน็ตในยุคนั้นน่าจะ ห้าห้าหกเคป่ะ
เน็ต ห้าสิบหก เค
เออ
ห้าสิบหก เค ตอนนั้นมันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นอินเทอร์เน็ตครับ แต่ว่า คือคนบางคนที่แบบว่าเก่งๆภาษาอังกฤษหน่อยก็สามารถไปหาข่าวสารได้จากในตามเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตจากเว็บไซต์เมืองนอกเลยได้เลยครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่เก่งภาษาหรือบางคนที่แบบว่ายังชอบแบบอะไรที่แบบเป็นวัฒนธรรมแบบจับต้องได้ครับ นิตยสารเกมพวกนี้มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นคู่มือของนักเล่นเกมในยุคนั้นเลยทีเดียว ไม่ว่าเราจะอ่านนิตยสารเกมคือผมว่าเสน่ห์ดึงดูดของ GAMEMAG แต่ละครั้งนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าลีลาการเขียนนะครับ
น้ำปากกาอะไร
นะปากกาอย่างการวาง layout ของแต่ละหน้าแต่ละหน้าก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับนี่
ต้องเขาจะบอกว่าของ MEGA กับเกมมันเขาจะมีการวาง artwork แล้วก็การเขียน concept คอลัมน์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างผมยอมรับว่าของ MEGA เขาจะเน้นไปทางแบบบทความบทวิเคราะห์ เหมือนกับทางเหมือนพวกแบบสำนักพิมพ์ต่างประเทศอะที่จะเน้นบทความของเกมชนิดนั้นๆได้เจาะจงแบบละเอียดลึกมากๆนะฮะ ส่วนถ้าเป็นของ GAMEMAG ก็จะเน้นแบบเป็นภาพสีซะส่วนใหญ่
ภาพสีส่วนใหญ่กระดาษวาง layout สวยๆมีของแถมมากมายนะไม่ว่าจะเป็นแบบภาพวอลเปเปอร์และที่สำคัญนั้นนามปากกาของแต่ละคนนักเขียนชื่อดังแต่ละคนก็ถือว่าแบบโอ้โหผมดูว่าติดหูมากใช่ครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะพี่ปอนชื่อปอนใช่ไหม
น่าจะรู้จัก ปอนอ่า
อีกคนนึงครับที่ผมแบบว่าชื่นชอบลีลาการเขียนนะอย่างเสน่ห์ปลายตวัดก็คนเขียนก็เป็นโอดีออนนั่นเองครับแล้วก็มีไหนจ้าอะไรนะ
แพนด้ามาเฟียอีกอ่าที่เขียนที่จะเน้นแนวรีวิวพวกบทความต่างๆอาจจะเป็นแนวเชิงแบบพวก
แพนด้ามาเฟียอีก
อะไรนะแอปมือถือหรือเป็นข่าวเกี่ยวกับวงการไอทงไอทีอะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีนะครับบางทีผมเข้ามานั่งอ่านแบบ พวกเกมเก่าๆบางทีมันก็คิดถึงอดีตเหมือนกันนะครับว่าแต่ละเนื้อหาแต่ละอย่างเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะผ่านมาเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับตอนนี้คือผมแต่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเสียดายครับคือที่แบบว่านิตยสารที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่มีอีกแล้วนะครับ
ไม่มีอีกแล้วเพราะว่าโดนสื่อทางพวกอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งอินเทอร์เน็ตบทความบทสรุปจากอินเทอร์เน็ตหาได้ง่ายมากกว่าในยุคของเมื่อสิบยี่สิบปีก่อนนะฮะ
อย่างตอนนี้คือแบบว่าใครที่แบบติดปริศนาตรงไหนนะเราก็สามารถเข้าไปที่ในอินเทอร์เน็ตได้เลยครับเปิด YouTube ได้เลยครับ
เปิด keyword นิดเดียวสามารถหาเจอได้เลยฮะ
ทุกอย่างเป็นอะไรที่ง่ายมากขึ้นนะอย่างถ้าเป็นแบบ นิตยสารเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วอย่างเล่มนี้นะครับอย่างเล่มนี้ฉบับสองสี่สามเมื่อปีสองพันหนึ่งครับก็ยี่สิบ
ฉบับนี้ฮะ หน้าปกรู้สึก
ยี่สิบปีได้แล้วอ่ะ
หน้าปกอะไรนะ Final Final เอ็กซ์ ทู ว่ะ
Final เอ็กซ์ ทู ครับ Final เอ็กซ์ ทู
โอ้โห
ก็ถือว่าบทความก็ถือว่าน่าสนใจครับมันเป็นเกมยุคเก่าอ่ะสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่ได้เข้ามากว้างขวางมากเหมือนในยุคปัจจุบันครับคือจะดูบทสรุปเกมแต่ละเกมนี่คือแบบแต่ผมชอบลีลาการเขียนบทความมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นชีวประวัติของค่ายเกมบ้างชีวประวัติการสร้างเกมแต่ละคนแบบเขียนมาแบบดีมากๆนะครับบางทีเราอ่านในอ่านนิตยสารเก่าๆอะไรพวกนี้มันก็ทำให้นึกถึงอดีตนะครับนึกถึงอดีตว่า กว่าจะมาเป็นแบบข้อข้อมูลเกมแต่ละอย่างกว่าเราที่จะได้เล่นแต่ละเกมนี่มัน ปีที่มาที่ไปอะไรยังไงกันบ้างฮะแต่ถ้าเป็นตาที่ต้องยกให้นะเกมเมกาใช่ไหม
ของเมกาเมกาเพราะว่าอย่างที่ผมเคย อ่าอย่างที่ผมมาตามทันของยุค MEGA ก็จะไปตามทันของช่วงที่เขาทำเป็น นิตยสารรายเดือนแล้วครับ อย่างพวกอ่าเมกามันแล้วก็เมกาเกมซึ่งถามว่ามันตามช้าไปหน่อยแต่ว่ายุคก่อนหน้านั้นที่ผมเคยสะสมมันก็เคยมีแต่ว่าตอนนี้มันไม่ทราบว่ามันหายไปไหนหมดนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นเราก็ต้องเลือกนะครับว่าอย่างสายนักสะสมอย่างพวกสายคือยุคนั้นอ่ะบอกได้บอกได้คำนี้ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะครับไหนจะต้อง ซื้อเกมอีกไหนจะต้องหางบมาซื้อบทสรุปเกมคุณก็ต้องเลือกเลยครับว่าคุณจะตามเก็บนิตยสารแค่ไหนระหว่าง GAMEMAG กับทาง MEGA นะฮะ
คือต้องยอมรับนะครับอย่างเมื่อก่อน GAMEMAG เนี่ยมันจะออกแบบรายทุกๆสิบวันนะครับก่อนที่จะมาเป็นเป็นรายปักษ์ทุกๆสิบห้าวัน แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะซื้อหนังสือนิตยสารแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็ต้องชั่งใจเพราะอย่างพวกผมกับตาเนี่ยก็ต้องสะสมอะไรอย่างไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนด้วยเกมด้วย
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นนิตยสารเกมด้วยถ้ามันออกทุกๆสิบวันเนี่ย
โอ้โหตายครับ
ตายครับเยอะครับ
โอวครับโอวค่าใช้จ่าย
ยิ่งต้องซื้อ MEGA ด้วยอย่างนี้ถือว่าหนักมากๆอ่ะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าใครต่อใครหลายๆคนครับที่ตามเก็บพวกนิตยสารพวกเกมพวกนี้แล้วก็ต้องคิดเลยว่าจะเอาเราชอบแนวไหนอย่างครับถ้าอยากเป็นผมเนี่ยผมชอบแนวบทความเชิงวิเคราะห์แบบเจาะลึกอย่างบทสรุปเกมที่อ่านด้วยข้อมูลแน่ๆผมก็ต้องยกให้ MEGA โดยเฉพาะเมกามันตัวนี้ฮะฉบับนี้ฮะ เนี่ยเกมนี้ครับ
Fallout ใช่ไหม
โอ้อ่า Fallout ใช่ Fallout ภาคสี่เนี่ย โดยเนื้อหาของราคาฉบับนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบบาทแต่เนื้อหาข้อมูลนี่แบบละเอียดแน่นปึกมากนะสำหรับผมนะ เนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะว่าจะลอง ไปหาดูเล่นเกมนี้หน่อยกันเพราะว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับอีกเกมหนึ่งที่ผม ได้ตามเก็บมาผมจะไล่ตามเก็บพวกนิตยสารที่ผมมีอย่างไอ้พวกนี้ฮะ เกมของ อ่าเมกามันฉบับของหน้าปกที่เป็นฉบับของอ่าเกม Tomb Raider ครับผมเนี่ย ดาราคอก็ยังไม่มีเวลาโอกาสได้เล่นเลยฮะ เพราะว่าภาคนี้ดูว่าทางจะเป็นการฉบับแบบ reboot reboot ของภาคที่เคยทำออกมาใน Play สามด้วย เดี๋ยวมีโอกาสผมต้องลองหาข้อมูลเก็บรายละเอียดหน่อยเพราะว่าผมยอมรับว่าเมกามันน่ะ ทำเนื้อหาพวก การ พวก quest หลักๆได้ค่อนข้างละเอียดพอตัวเลยฮะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับพอยุคอินเทอร์เน็ตที่แบบมาได้อย่างกว้างขวางแล้วเนี่ยแล้วก็ไหนจะมี YouTube มาทำให้นิตยสารหลายเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิตยสารเกมครับนิตยสารทั่วไปเลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นที่ผมตายหมดอย่าง
อืม ตายหมดอ่ะเนาะ
เอช เอส เอ็ม ที่ผมสะสมนะครับ เอชเอส
อ่า
เอ็ม
โซ
โซ ทุกอย่างนี่คือตายหมดครับนิตยสารหลายเรื่องมากๆขนาดแบบอะไรอ่ะนิตยสาร What Phone ใช่ไหม
วัด
What Phone ที่ผมตามมาเกี่ยวเรื่องโทรศัพท์มือถืออ่ะ
วัดโฟน อ่าเกี่ยวกับพวกวงการมือถือพวกหนังสือแนวมือถือนี่
ก็ตายเหมือนกันครับตายเพราะว่ายุคแบบยุคปัจจุบันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถเข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ตได้มากขึ้นไหนจะมีทาง social network ไว้ดูตามเพจข้อมูลต่างๆโทรศัพท์ต่างๆคือดังนั้นทำให้แบบเป็นการแบบจบยุคของยุคนิตยสารอย่าว่าแต่เราเลยครับทั่วโลกก็เป็นหมดนะอย่าง GAMEMAG นี่ผมก็ถือว่าเป็นเพื่อนคู่คิดยามว่างจริงๆครับแล้วก็รวมถึง
นี่แต่สมัยสมัยยุคยุคประถมมัธยมต้นเลยมั้งที่ที่เราเริ่มมาหันเข้าสู่วงการเกมเพย์หนึ่งเนี่ย
MEGA ด้วย โอ้โหผมผม ผมประถมดิต้องประถมดิตอนนั้นก็สิบกว่าขวบได้ครับ
อ่า
เข้าวงการ GAMEMAG ก็ประมาณป สี่ ป สี่ ป ห้า ป หก ได้มั้งช่วงนั้นน่ะ
ผม ผมจำได้ผมเคยรู้จัก MEGA สมัยที่ผมนั่งเล่นเกมไอเกมเพย์หนึ่งของ Final Tactics ฮะ แล้ว MEGA ฉบับนั้นทำ layer ได้ดีมากจะบอก
คือวางองค์ประกอบแบบอาชงอาชีพแบบดีมากๆครับแล้ว
อาชีพ อาชีพ skill ability นี่คือทำดีมาก ถ้าใครทันไอ MEGA ฉบับ บทสรุปของ Final Tactics ในยุคเพย์หนึ่งได้จะบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงครับ MEGA ในยุคนั้นเนี่ย
ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่ดูคลิปผมอ่ะผมว่าอย่างน้อยคือทุกคนอ่ะอย่างน้อยก็ต้องผ่านตาตามนิตยสารมากครับร้านตามนิตยสารมากว่าจะต้องมีหนังสือ
ยุคสมัย
GAMEMAG กับ MEGA ที่แบบต้องเคยผ่านตาอย่างแน่นอนครับอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะซื้อหรือเปล่าแค่นั้นเองครับแต่ใครที่ซื้อนะครับผมก็แนะนำว่าบางทีเราก็อยากให้นึกถึงอดีตแบบว่ากลับมานั่งอ่านบทสรุปเกมเก่าๆนะครับว่าเราผ่านในจุดจุดนี้มาได้ไงผ่านในยุคเกมเก่าๆมาได้ยังไง
เออ มี มีเกมอะไรบ้างที่เคยอยู่ในยุคเมื่อปี สองพัน สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า สิบหก ในยุคก่อนที่นิตยสารของสองค่ายที่จะปิดตัวลงอะเนาะ
ใช่แต่เสียดายครับพอ GAMEMAG เนี่ยมันก็เรียกว่าเสียดายดีกว่าพอถึงยุคสมัยยุคนึงอะพอแอปเกมเข้ามามากเกินไปครับใช่ทำให้ GAMEMAG ครับเขาก็ต้องทำการเปลี่ยน
แอปมือถือใช่แอปมือถือ เปลี่ยนคอน คอนเทนต์
เปลี่ยนคอนเทนต์เนื้อหาอย่างเป็นแบบพวกแอปออนจาก GAMEMAG ออนไลน์ก็มาเป็น GAMEMAG GAMEMAG แอปออนไลน์อย่างนี้นะครับ GAMEMAG แอปแอปออนไลน์อย่างนี้เห็นชัดไหมเอ่ยอย่างนี้ครับเปลี่ยนชื่อคอลัมน์หน้าปกใหม่เลยแล้วเนื้อหาภายในก็จะเป็นเกี่ยวพวกเกมออนไลน์ทางมากขึ้นครับมันก็เหมือนแบบมันก็เหมือนเสียจิตวิญญาณ
คือรู้สึก
GAMEMAG
คือรู้สึกว่าเท่าที่ผมเคยเคยดูในกระแส
ไปเหมือนกันนะ
feedback ในยุคนั้นรู้สึกว่าตอนนั้นก็เริ่มมีกระแสต่อต้านเพราะว่าอย่างคนรุ่นเก่าเขาก็อยากอ่านนิตยสารแนวนิตยสารเกมที่อยากจะได้เนื้อหาร้อยละแปดสิบเป็นเนื้อหาพวกเกมคอนโซลทั้งหมดแต่พอ GAMEMAG เขาได้ปรับเปลี่ยนในการเขียนในการเขียนคอนเทนต์
เป็นเกมออนไลน์เป็นเกมออนไลน์เกมออนไลน์แอปมือถือมากขึ้นอ่ะเราอย่าลืมนะครับว่าเกมวงการเกมตลาดโลกในบ้านเราไม่ได้ลดลงแต่ก่อนนะครับแต่ว่าทาง
พวกแอปมือถืออ่ะ
GAMEMAG เนี่ยเขาเหมือนประมาณว่าเปลี่ยนทิศทางไปเล่นทางเกมมือถือกับเกมออนไลน์มากเกินไปทำให้แบบ
ไป ไปเน้น เกมมือถือมากเกินไป สัดส่วนของหนังสือเนื้อหาในเล่มอะจะอยู่ที่ประมาณแอปแอปแอปมือถือจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากเมื่อก่อนน่ะเป็นจะเป็นเกมคอนโซลสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ
แปดสิบ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอมาเป็นแบบพอมาเปลี่ยนเป็นรูปแบบเป็นแอปออนไลน์เนี่ย GAMEMAG แอปออนไลน์เนี่ยรูปแบบในการทำเนื้อหามันก็ผิดเพี้ยนไปแล้วจนมีกระแส anti ต่อต้านหลายๆอย่างครับตอนนั้นก็รู้สึกว่าทางโซเชียลก็เริ่มมาทางเว็บบอร์ดก็เริ่มมา
ก็เริ่มมีเขียนเขียนแบบ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
อ่า ต่อต้านเลยอ่ะ
พอถึงจุดจุดหนึ่งครับก็อย่างที่ว่าครับยุคสมัยมันก็ต้องเปลี่ยนไปพอจากที่เป็นหนังสือรูปเล่มสุดท้ายก็ต้องเป็นทางข่าวสารทางดิจิตอลแทนจากนั้นก็ถือว่ายุคสมัยก็เปลี่ยนไปจริงๆก็ถือว่าเป็นการปิดตำนานทาง
อ่า
GAMEMAG แล้วก็ทาง MEGA นั่นเองนะครับ
สองฉบับนี้ก็จบช่วงปีเดียวกันก็คือปีสองพันสิบหกใช่ไหม
ปีสองพันสิบหกทั้งคู่เลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายครับ
อ่า
GAMEMAG กับ MEGA ก็จะลองดูรูปที่ผมโพสต์ไปแล้วกันนะครับก็คือสอง สองรูปเนี้ยก็จะเป็นฉบับสุดท้ายนั่นเองครับกับ
อ่า
GAMEMAG กับ MEGA ที่เป็น GAMEMAG ที่เป็นหน้า
เสียดายตรงที่ของ MEGA เขาจะมีการแบบประกาศแข่งชัดเจนใช่ไหมว่าจะเป็นฉบับสุดท้าย
ใช่
แต่ค้างค่าย GAMEMAG นี่คือไปแบบไปดื้อๆเลย
ไปแบบเงียบๆไปแบบเงียบๆเลยถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็คงคิดว่าน่าจะได้ความหลังเกี่ยวว่าเพื่อนคู่คิดยามเล่นเกมของเราคืออย่างน้อยมันบางคนก็ไม่ได้อ่านที่จะซื้อมาเพื่อมาดูบทสรุปหรอกบางทีก็แบบ
สมัยก่อนผมไม่มีตังค์ซื้อเกมนะ ในยุคที่ยังไม่มีเกมเพย์หนึ่งเพย์สองเนี่ย ผมซื้อ GAMEMAG มาเพื่ออ่านแบบดูรูปภาพอย่างเดียวอ่ะฮะ
ดูรูปภาพแบบจินตนาการไปอ่ะจินตนาการไปนะครับ
ต้อง คุณต้องอย่าลืมนะครับว่า GAMEMAG สมัยก่อนมันมีของแถมเยอะมากอย่างเช่นอะไรนะ หน้าปกซีดีเกม
ซีดีเกมใช่
เออหน้าปกซีดีแล้วอาจจะมีโปสเตอร์สวยๆแล้วพูดถึงอะไรนะนามปากกาที่เคยมีในยุคที่ของ GAMEMAG ที่อยู่ เป็นการ์ตูนมุกตลกอยู่ตลอดเวลา
อาเฉลิมพลอิ่มอ่องครับสมัยนั้นแบบฮามากผมยังคิดในใจว่าแกไปหามุกตลกตลกมุกแกคิดได้ไงยอมแล้วว่าแต่ละมุกแต่ละมุกแกนี่เป็นอะไรที่ฮามากๆคนที่เป็นคอเกมจะรู้กันดีครับเข้ามานั่งอ่านบทความมันก็มีความสุขแล้วนะครับถือว่าเป็นเพื่อนคู่คิดยามเล่นเกมจริงเลยดีกว่าสำหรับ
อาอีอิมออง
GAMEMAG กับ MEGA นั่นเองนะครับ
มัน มันดีอย่างหนึ่งคือตอนที่เราเริ่มจะเริ่มแบบสนใจจะซื้อเกมพวกเพย์หนึ่งเพย์สองนิตยสารสองค่ายนี้ก็จะทำการแบบเปรียบเทียบว่าความดีนะนะข้อดีของเกมประเภทนี้ในการเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีทำให้เราแบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเครื่องเกมนี้มันเหมาะกับเหมาะสมกับเราไหมอะไรประมาณนั้นน่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆแล้วก็ถือว่าจะเป็นคลิปพูดถึงความหลักของนิตยสารเกมของที่ผมได้ทำการพูดถึงเลยดีกว่าครับก็ถือว่าหยิบมาเยอะเหมือนกันแต่ก็นั่นนะครับเพราะว่าบางทีผมก็หาไม่หมดนะจริงๆมีหลายร้อยหลายร้อยเล่มมากๆนะครับแต่ก็นี่คือผมก็หยิบมาเป็นแค่บางส่วนนะครับหยิบมาเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น
นี่อย่าลืมนี่อย่าลืมนะครับว่า GAMEMAG เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ GAMEMAG แบบฉบับปกตินะจะมีเกมแม็ก
ใช่ GAMEMAG Special อีก
สเป special อย่างฉบับนี้นี่มันมีเกือบประมาณสิบกว่าเล่มตอนนี้ที่สภาพยังหลงเหลือเป็นรูปเล่มเหลืออยู่แค่เล่มนี้เล่มเดียวฮะ
คือล็อกแมนนะที่เป็นบทสรุปของล็อกแมนทั้งหมดในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารที่ดีมากๆนะครับ
เสียดายครับเมื่อก่อนผมเคยมีพวกอ่านิตยสารเกมแบบ special ที่มาเป็นพวกแนว command เกี่ยวพวกเกมต่อสู้เนาะแต่หาหาไม่ได้แล้วครับตอนนั้น
อืม หาไม่เจอครับมีเทคคงเทคเคนด้วยตอนนั้นน่ะหาไม่เจอจริงๆ
อ่า หาไม่เจอเลยแล้วการวาง layer layout แบบในยุคนั้นนี่ทำดีมากๆอ่ะ
เนี่ยครับบางทีมานั่งอ่านบทสรุปมันก็มานั่งดูเนื้อหาของเกมเก่าๆมันก็อดคิดถึงไม่ได้จริงครับเจอแต่ละบทความบทความเนี่ยและยิ่งไปเจอการตอบและและพูดถึงไฮไลท์ของ
อ่า
GAMEMAG เนี่ยก็ต้องพูดถึงการตอบคำถาม
ยียัวเลยใช่ไหม
ด้านหลังครับ Talk with Crew ครับ Talk with Crew ที่เป็นการตอบจดหมายคุยทีมงานหลายคนนะครับหลายคนที่จะต้องการที่จะหาคำตอบต้องการที่สงสัยกับทางทีมงานแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้คำตอบที่เป็นสาระเท่าไหร่จะเป็นการตอบคำถามแบบ กวนประสาทซะมากกว่าก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ GAMEMAG จริงฮะโอ้เสียดายครับเสียดายมากๆที่ฉบับไอ้ที่เป็นการตอบจดหมายก็ถูกถูกลดทอนออกไปด้วยนะฮะถือว่าเสียดายจริงๆไงก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการนึกถึงความหลังเพื่อนคู่คิดยามเล่นเกมของเรามาเกือบตลอด ยี่สิบ กว่าปีครับก่อนที่นิตยสารทั้งสองค่ายจะปิดตัวลงก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นความหลังฝังใจที่ว่าดูแล้วกลับมานั่งอ่านอีกรอบก็ยังประทับใจเหมือนเดิมบางทีผมว่างๆเบื่อๆก็นิตยสารมาสมัยเกือบ
จะปิดตัวลง
สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็ตามปีพศที่เขาวางไว้เนี่ยก็มานั่งอ่านเพื่อให้คิดถึงอดีตเหมือนกัน
จำ จำจำได้เลยแบบนิตยสาร GAMEMAG ออกหรือ MEGA ออกปุ๊บพอนิตยสารออกปุ๊บเราก็หาเวลาว่างไปสะพานเหล็กเลยใช่ไหม
ใช่ครับหาเวลาว่าเป็นสะพานเหล็กเลยว่าจะมีเกมอะไรใหม่ๆออกมามั่งหรือเปล่าหรือมีข้อมูลเกมอะไรน่าสนใจมากๆหรือเปล่านะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเออคิดถึงความหลังในสมัยนั้นก็ถือว่ามีความสุขดีเหมือนกันนะในช่วงตลอด
อ่า
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับไงก็ใครที่ดูคลิปแล้วไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง
อืม อ่า
gotuck Story ด้วยครับส่วนคลิปหน้าผมจะมาพูดเรื่องอะไรต่อไปไงก็ฝากรอติดตามมาได้เลยนะครับส่วนตัวคลิปนี้ผมขอตัวลาแค่นี้ไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ